รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงรอมฎอนวัยรุ่นนะครับคุณค่าเดือนรอมฎอน ซึ่งในแต่ละวันนั้นก็จะมีประเด็นความรู้ที่นำมาเสนอนะครับก็จะมีความหลากหลายนะครับในแต่ละประเด็น วันนี้นะครับผมอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลา ประเด็นที่มานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรอมฎอน กับการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี ซึ่งวันนี้ทางรายการได้รับเกียรตินะครับ จากแพทย์หญิง นูรอนยะผานะครับซึ่งเป็นจิตแพทย์ของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาจะมา ให้ความรู้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ ประเด็นเกี่ยวกับรอมฎอน กับการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีได้อย่างไรนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับคุณหมอครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในบรรยากาศของเดือนรอมฎอนนะครับก็นอกจากรอมฎอนเนี่ยหลายๆตอนที่ผ่านมาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรอมฎอน ให้คุณค่าให้ประโยชน์ต่อสุขภาพกายกันแล้วครับจากคุณหมอหลายๆท่านวันนี้จะมาให้คุณหมอนะครับในฐานะที่เป็นจิตแพทย์ ของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเนี่ยครับว่ารอมฎอนเนี่ยจะ เสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีได้อย่างไรครับ
อือฮึค่ะ ก็สำหรับเดือนรอมฎอนหรือว่าการถือศีลอดนะคะ จะเป็นการงดการกินอาหาร
ครับ
ดื่มน้ำ
ครับ
งดการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงกลางวันนะคะ
ครับ
เท่าที่เราทราบกันอาจจะเป็นประมาณนั้น แต่จริงๆเนี่ยโดยลึกไปกว่านั้นน่ะจะเป็นการ งดการทำในสิ่งที่มันผิดต่อศีลธรรม หรือว่าทำเรื่องไม่ดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการซุบซิบนินทาว่ากล่าวคนอื่นนะคะ
ครับ
ซึ่งจุดตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้การยกระดับของสภาพจิตใจเนี่ยมันจะสูงขึ้น
อ๋อครับ
นะคะ นอกจากนั้นเนี่ย สังเกตดูง่ายๆนะคะ เอ่อ ชาวมุสลิมส่วนใหญ่หรือว่าคนอิสลามส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรอกันว่าเมื่อไหร่รอมฎอนจะมา ไอ้นี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากเจตนารมณ์
ครับ
ว่าเออเนี่ยเขามุ่งมั่นที่จะรอเขามีความคาดหวัง เขามีความสุขที่จะรอมัน แค่การรอที่รอมฎอนจะมาหรือการเข้าของรอมฎอนในวันแรก หรือวันต่อๆมาจนถึงสามสิบวันเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจเขาเนี่ยเบิกบาน แล้วเขาก็รู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่ในรอมฎอน
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เขาอะรู้สึกมีความสุขแล้ว นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ย เวลาที่เขาได้ทำเนี่ยคนทั่วไปจะคิดว่าเนี่ยรอมฎอนเนี่ย เราจะตั้งต้นการทำความดี จะเริ่มการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ณวันนี้
ครับ
วันของการเข้ารอมฎอนเนี่ย ทำให้เนี่ยพลังของความคิดบวกหรือ positive เนี่ย
ครับ
มันก็เข้ามาตามความคิด
ครับ
แล้วโดยทั่วไปค่ะจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่เขาพบว่าเมื่อไหร่ที่ความคิดมันเป็นอย่างนั้นนะคะสารเคมีในร่างกายเนี่ย มันก็จะมีการหลั่งเกิดขึ้น แล้วพอสารเคมีเหล่านั้นหลั่งเกิดขึ้นเนี่ยความสุขมันจะมา แล้วพอความสุขจะมาเนี่ยนอกจากใจจะสุขแล้วเนี่ย กายก็ยังสุขด้วยค่ะ
ครับ
อืม
ครับอ๋อเพราะว่าการถือศีลอดของชาวมุสลิมเนี่ยเกิดจากในเรื่องของความศรัทธาใช่ไหมครับพอมีความศรัทธาแล้วเนี่ยมันคือความศรัทธาเนี่ยมันมันมาจากใจอยู่แล้วใช่ไหมมันมันมันมาจากใจอยู่แล้วอันอันนี้ไหมครับที่บอกว่าพอเราศรัทธาแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พลังบวกอะไรที่เกิดขึ้นจากความศรัทธาเนี่ยมันได้ไป
อือฮะ
ไปสร้างสุขภาพหลายๆอย่างในเดือนรอมฎอน
ใช่ค่ะมันเป็นระดับของจิตวิญญาณ
อ๋อครับ
ค่ะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยค่ะ การที่เคยได้ยินไหมคะว่าจิตเป็นนายกายจะเป็นบ่าว
อ๋อครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่จิตวิญญาณเราเข้มแข็ง ร่างกายของเราเนี่ยเมื่อเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยมันสามารถจะสู้ได้เองร่างกายจะเป็นตัวที่เป็นภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาเรื่องรอมฎอนหรือเรื่องการถือศีลอดเนี่ยค่ะเดินถือศีลอดเนี่ย มาเทียบเคียงกับการแพทย์เนี่ยเราสามารถเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยรอมฎอนเนี่ยเป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมได้เลยทั้งด้านกายนะคะ จิตสังคมและจิตวิญญาณ กายเนี่ยเหมือนที่ ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้วว่ามันดีต่อสภาพกายอย่างไรบ้าง
ครับ
ส่วนจิตเนี่ยเหมือนที่หมอกล่าวไปเกริ่นๆเมื่อกี้ว่าการที่รอมฎอนมาเนี่ยจิตใจมันจะดีเพราะเขาเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่อยากทำมันอยู่แล้ว แล้วก็มันจะมีว่าเออเนี่ยการทำเดือนรอมฎอนมาเนี่ยเราต้องทำความดี ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด การละหมาดเนี่ยเห็นเลยว่าข้อดีก็คือจิตใจมันจะสงบ
ครับ
แล้วเราจะ connection หรือเราจะติดต่อกับพระเจ้าโดยตรงทำให้เราเนี่ยไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรไม่ไปคาดหวังกับมนุษย์ด้วยกันเอง คราวนี้เนี่ยพอเราไปสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยตรงเนี่ยใจเราจะนิ่งขึ้น
ครับ
อันที่สองเนี่ยก็คือการอ่านกุรอานค่ะ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้เขาได้เหมือนศึกษามาแล้วว่าการแค่ฟังอัลกุรอานนะคะมันจะทำให้ระดับ heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจ และระดับความเดินความดันโลหิตสูงในร่างกายเนี่ยจะอยู่ในภาวะปกติ
ครับคือแค่แค่แค่ฟังอย่างเดียวเนี่ย
แค่ฟังอย่างเดียวยังไม่ต้องอ่านหรือไม่ได้ท่องจำแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอ่านด้วยแล้วท่องจำด้วยเนี่ยมันจะมีผลทำให้
ครับ ครับ
anti aging ต่างๆมันดีขึ้น
ครับ
ความทรงจำมันจะดีขึ้น
ครับ
แล้วใจเราจะสงบขึ้น พอสงบขึ้นเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไปคาดหวังกับสิ่งรอบกายมากๆ เราจะอยู่อยู่กับปัจจุบันได้เยอะที่สุด คนเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าจะไปคาดหวังกับอนาคตแล้วไปจมกับอดีต ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราได้อยู่กับสิ่งตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นการละหมาดอ่านอัลกุรอานการถือศีลอดเนี่ยเป็นการได้อยู่ปัจจุบันซึ่งจะได้มาถึงความสุขที่แท้จริงอะค่ะ
ครับ อ๋อครับ
อืม
เพราะว่าในเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอย่างที่คุณหมอว่าครับต้องคือพออ่านกุรอานในเดือนรอมฎอนเนี่ยคือคือตามหลักศาสนาก็มีการเอ่อระบุชัดแล้วนะครับว่าจะได้ผลบุญ
ค่ะ
มากเป็นทวีคูณซึ่งทำให้ ทำให้คน ที่แบบว่าบางครั้งในเดือนอื่นนี่ไม่ค่อยจะขยันอ่านสักเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่พอมาในเดือนรอมฎอนนี่คือจะเพิ่มพูนในเรื่องของการขยัน
ค่ะ
อ่านอัลกุรอานมากขึ้นพอขยันอ่านมากขึ้นก็มันก็มีส่วนในการที่จะไปไปช่วยในเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
ส่วนอื่นๆแหละครับคุณหมอที่ว่าสุขภาพจิตในในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีอะไรอีกนอกเหนือจากนี้
อ่าฮะ อ่านอกจากนี้นะคะเมื่อกี้หมอได้พูดถึงเรื่องด้านกายไปแล้วนะคะด้านจิตใจ
ครับ ครับ
พอมาดูด้านสังคมเนี่ยมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับรอมฎอนเนี่ยมันเกี่ยวกับสุขภาพจิตยังไงด้านสังคมจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยรอมฎอนเป็นตัวขับเคลื่อน
ครับ ครับ
ที่เดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลชอบมาบอกว่าเนี่ยรอมฎอนจะมาแล้วนะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันเถอะเปลี่ยนแปลงตัวเองกันเถอะเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไป
ครับ ครับ
ไอเนี่ยข้อดีเนี่ยก็คือสำหรับทางจิตเวชนะคะ
ครับ
สิ่งที่ทำให้รอมฎอนเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ชัดก็คือการใช้สารเสพติด โดยเฉพาะบุหรี่
อ๋อครับ
ค่ะสังเกตไหมคะว่าหลายคนเนี่ยสามารถหยุดบุหรี่หรือสารเสพติดอื่นในเดือนนี้ได้ เพราะกลางวันเขาให้งดทุกอย่าง
ครับ
ถ้าคนเราเนี่ยใจอยากจะเลิกจริงๆเขาก็โอเคเอาเดือนนี้แหละเป็นเดือนเริ่มต้นของการหยุดเขาก็จะหยุดตั้งแต่กลางวันแล้วก็ช่วงละศีลอดเขาก็จะไม่ยุ่งกับมัน
ครับ
ค่ะมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วสังคมมันก็จะดีขึ้น
ครับ
นะคะ
แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับคุณหมอเพราะว่าหลายๆคนที่ที่ติดบุหรี่ เดือนอื่นๆเนี่ยก็คือสูบบุหรี่ได้แต่พอเดือนนี้นี่หยุดได้ในกลางวันแต่พอละละศีลอดเนี่ยบางคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ่า
อินทผลัมเสร็จก็
บุหรี่เลยค่ะ
บุหรี่เลยนะฮะ
ส่วนใหญ่เนี่ย
เป็นยังไง
พอดีหมอทำคลินิกบุหรี่ด้วย
อ๋อครับครับ
นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ถามจากคนไข้หลายๆคนเนี่ยเขาจะบอกว่าจริงๆเนี่ยโดยลึกๆเนี่ยเขายังไม่ได้อยากเลิก
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าพอช่วงละศีลอดเนี่ยเขาก็เลยกลับไปสูบ
ครับ
แต่อีกครึ่งนึงของคนที่ใจเนี่ยอยากเลิกจริงๆเนี่ยเขาใช้เดือนนี้ค่ะเป็นตัวที่ทำให้เขาเดินผ่านได้ ทำไมบางคนทำได้บางคนทำไม่ได้จริงๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับสมองส่วนการรับรางวัลของสารเสพติดอะค่ะ
ครับ ครับ
บางคนเนี่ยเขายังคิดว่ามันเป็นรางวัลอยู่เขาก็เลยใช้ต่อไป
ครับ
แต่สำหรับคนที่มีความอยากแรงกล้าในการที่จะเลิกเนี่ยเขาเริ่มเห็นละว่ามันไม่ใช่รางวัลมันเป็นโทษ
ครับ
เขาก็เลยสามารถหยุดได้แล้วก็เขาก็เลยไปหยุดระบบวงจรของสมองส่วนนั้นได้อะค่ะ
อ๋อครับผม ครับแสดงว่าเรื่องใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่มีความสำคัญ
อ่าฮะใช่ค่ะ
เป็นอย่างมากทีเดียวใช่ไหมครับหากว่าใจใจเขาเรียกว่าใจไม่ไม่สู้พอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงจริงมันน่าจะหยุดได้เพราะว่ากลางวันเนี่ยตั้งเป็นเดือนนะครับเป็นเดือนเนี่ยหยุดมาได้เลยแต่พอแต่พอถึงละศีลอดเนี่ยมันกลับมาสูบบุหรี่แล้วก็พอเดือนหลังจากรอมฎอนก็ยังยังสูบต่อไป
ใช่ ค่ะมันมันคล้ายกันกับตอนที่เรารอค่ะว่าเมื่อไหร่เดือนรอมฎอนจะมากับคนคนนี้ก็เมื่อไหร่เขาจะละศีลอดเพื่อที่จะสูบบุหรี่
ครับ อ๋อ
ค่ะมันเป็นการรอที่คล้ายๆกัน
อ๋อเป็นการรอแต่ว่าเรื่องของเจตนาความมุ่งมั่นอาจจะมีความ
จุดประสงค์จุดประสงค์ ต่างกัน
ต่างกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับนี่คือประเด็นที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับกับแพทย์หญิงนูรอนยผาครับจิตเวชของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดีนะครับในเดือนรอมฎอนว่าเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเป็นบทเรียนเป็นเขาเรียกว่าเป็นต้นแบบนะครับในการที่จะนำร่องเป็นการในให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นมาตรฐานนะครับเป็นบรรทัดฐานในการที่จะเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะตัวเองเนี่ยครับตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในลักษณะที่ว่าเราเคยทำอะไรไม่ดีไว้ในเดือนรอมฎอนหรือว่าพฤติกรรมต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่เนี่ยนะครับถือได้ว่าสังคมประเทศไทยของเราตอนนี้สังคมมุสลิมเราเนี่ยคุณหมอถือว่ายังมีอยู่มากนะครับแล้วก็เดือนรอมฎอนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่เรานั้นจะครับลดแล้วก็เลิกบุหรี่นะครับในเดือนรอมฎอนและก็เดือนถัดไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแพทย์หญิงนูรอนยผาครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณค่าในเดือนรอมฎอนทางด้านสุขภาพจิตนะครับในตอนต่อไปนะครับเราก็ยังมีเรื่องราวดีๆจากคุณหมอนะครับมาคุยกันต่อวันนี้ช่วงรอมฎอนเวลูได้หมดเวลาลงแล้วนะครับผม chanwit mardsoh และก็แพทย์หญิงนูรอนยะผาอำลาทุกท่านไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์